สิบหก นาทีนะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับ News Variety ค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้ ใครที่เป็นแฟนคลับของ บี ไฟว์ นี่พลาดไม่ได้นะคะ
ใช่
หายไปกว่า สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้จะมารวมตัวกันนะคะ กับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ช่วงปลายปีนี้ค่ะ เป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมแก๊ง บี ไฟว์ เลยนะคะ มาเอาใจทุกๆท่าน มีทั้งเพลงพิเศษรวมไปถึงเพลงฮิตๆสมัยก่อนมาฝากกันด้วยนะคะ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Love is Special Dojo บี ไฟว์ Super Thing Homecoming Live Concert ค่ะ
ไม่ต้องไปหวั่นไหว
ก่อนคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นทีมข่าวของเราก็ไปดูบรรดานักร้องทั้งหมดนี่นะคะ มาซ้อมใหญ่กันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่คือเสียงเปียโนและเสียงร้องนุ่มๆของคุณโต Saksit พร้อมพลังเสียงก้องกังวานของเหล่านักร้องเสียงคุณภาพ ทั้งคุณมาเรียมเบญชลาทิศคิววงฟลัว เค้กอุทัยกับเพลงต่อให้ใครไม่รัก ซึ่งพวกเขาหยิบยกมาร้องให้สื่อมวลชนได้ฟังกันค่ะ ก็เป็นการรวมตัวซ้อมใหญ่ของวง บี ไฟว์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นคอนเสิร์ตส่งท้ายปลายปี Love is Special Dojo บี ไฟว์ Super Thing Homecoming Live Concert นั่นเองนะคะ มีทั้งเพลงฮิตเพลงพิเศษที่อยากจะให้ทุกท่านไปติดตามกันในคอนเสิร์ตที่ห่างหายกันไปกว่า สิบ ปีค่ะ ทั้งหมดสามารถฝึกซ้อมกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็รวดเร็วไม่ต้องปรับอะไรกันมากนะคะ เพราะแต่ละท่านก็มีฝีมือมากอยู่แล้ว อย่างคุณเบนเองบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปร้องมาดหนุ่มเสียงนุ่มเหมือนในอดีตแน่นอนค่ะ
พอ บี ไฟว์ ทำงานกันห้าคนเนี่ยครับก็เลยกว่าจะหาคิวกันมาซ้อมเนี่ยก็ค่อนข้างยาก แต่ทุกคนก็พยายามที่จะแบบนัดคิวตรงกันได้ก่อนก่อนหน้าที่จะวงจะเข้าก่อนหน้าที่เข้าห้องซ้อมเนี่ยเราก็นัดเจอกันเองรอบดึกบ้าง ก็ถือว่าปาร์ตี้ถือว่าเจอเพื่อนด้วยซ้อมด้วยแบบที่คอนโดเบนบ้างอะไรครับผมสำหรับผมแล้วผมว่าเรามั่นใจนะครับ เพราะว่าเรา คืออยู่ด้วยกันห้าคนแล้วมันมันสบายใจแล้วพอเล่นอะไรมันมองตาก็เออก็รู้อะครับ แต่ไม่ไม่ได้แปลว่าไม่จำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าต้องไม่ซ้อมแปลว่าซ้อมแต่ผมเชื่อว่ามันมันกำลังมันกำลังตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
จริงๆก็ประหลาดดีนะครับ เพราะว่าเวลาเวลา ตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เวลามาเจอกันมันแบบมันมันออกมาได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติแล้วก็คือมีแค่ช่วงแรกๆที่เราต้องรื้อฟื้นความความทรงจำนิดนึงว่าเราร้องอะไรไปบ้าง แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ปลื้ดปลื้ดเลยฮะ
เอ่อเรื่องเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราก็เลือกจากความเหมาะสมหลาย ๆ อย่าง อาจจะมีเพลงเก่าที่รื้อฟื้นความทรงจำที่หลาย ๆ คนเคยฟังพวกเราร้องแล้วเราก็ยังไม่เคยร้อง หรือว่าจะมีเพลงที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้องก็มีค่ะ
เพลงที่เราอยากร้องเองด้วยเนี่ย
ใช่
อ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผม แต่งหญิงเวทีนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเห็นหลายเวทีแล้วครับเวทีนี้ก็อยากจะกลับไปสู่สภาพ บี ไฟว์ เมื่อสมัยยังเป็นผู้ชายอยู่ ครับครับ
จบเมื่อเช้ายังฟังตอนที่ บี ไฟว์ ขึ้นเวทีครั้งแรก แล้วมีเสียงเป็นพูดนิดนึงอะไรนะ ต่อได้ไหม แล้วแบบแมนแมนอะแบบจำจำ moment นั้นไม่ได้แล้วอะเออ
อ่าอ่าอ่าก็ ไหนๆก็จะย้อนไปสิบปีที่แล้วก็ตัวเองก็จะย้อนไปด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะพวกเขายังได้มีการจัดทำของที่ระลึกด้วยนะคะ บี ไฟว์ ก็คือรวมถึงเสื้อเนี่ยแหละค่ะที่คุณโตกับคุณมาเรียมเนี่ยใส่มาในวันซ้อมครั้งใหญ่นี้ด้วยนะคะก็จะจำหน่ายที่หน้างานกันค่ะคอนเสิร์ต Love is Special Dojo บี ไฟว์ Super Thing Homecoming Live Concert นี้นะคะจะจัดขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจำหน่ายบัตรค่ะคุณผู้ชมไปกันที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะอ่ะไปจองบัตรกันเพราะว่าถ้าช้าก็น่าจะหมดเร็วเหมือนกันเนาะ
ต้องลงลงใจ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เธอได้ตามหาฝัน ของเธอ
พูดถึงคุณโตนะคะก็ห่างหายไปจากอัลบั้มเดี่ยวเหมือนกันหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะคุณโตจะมีไหมคุณโตก็เปิดเผยเลยนะคะว่าเป็นช่วงเวลาของการเว้นช่วงออกอัลบั้มนานที่สุดเหมือนกันค่ะจากระยะเวลาของการอยู่ในวงการดนตรีมากว่าสิบปีนะคะก็เผยว่าที่หายไปเนี่ยก็ยังไม่เคยได้พักนะยังคงทำเพลงอยู่เรื่อยๆอาศัยความคิดที่เติบโตขึ้นร่วมกับประสบการณ์ใหม่ๆที่เก็บเกี่ยวมาค่ะก็จะนำมาใช้ในการผลิตผลงานครั้งนี้ด้วยการทำอัลบั้มแต่ละครั้งก็คงต้องใช้เวลานานอยู่พอสมควรเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ในบริษัทต้องพูดคุยกันก่อนค่ะยืนยันชัดเจนนะคะว่าต้นปีหน้าแฟนๆได้หายคิดถึงแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ หยุดทำอัลบั้มนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยหยุดกับการออกอัลบั้มมานานขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่อยู่วงการมาสิบปีเนี่ยปกติออกทุกปีมีอะไรให้ฟังทุกปีปีนี้ตอนนี้หายไปเกือบสองปีแล้วครับก็ฉะนั้นเนี่ย การหายไปนานก็แสดงว่าเป็นการเตรียมตัวนานกับอัลบั้มใหม่นะครับ ต้นปีหน้าจะน่าจะได้ฟังกันแน่นอนครับผมตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับผมก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการทำงานเพราะว่าเราโตขึ้นเราอยากหาอะไรใหม่ๆเราก็หยุดแล้วก็แบบออกไปใช้ชีวิตนะครับไปเที่ยวบ้างไปหาอะไรใหม่ๆไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆครับเราอยู่วงการมาปีนี้ปีที่ เข้าได้ปีปีที่สิบเอ็ดแล้วครับเราเลยอยากจะทำให้มันแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสนุกสนานบ้างก็ใช้เวลาเตรียมตัวนิดนานนิดหนึ่งครับคือมันมีหลายหลายทางที่ติดต่อเข้ามาครับผมมีหลายทางบริษัทมีหลายทางติดต่อเข้ามาแต่ทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ของของค่ายว่ามองที่ว่าอันไหนสมสมควรอันไหนที่มันเหมาะสมเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์และเรื่องเยอะแยะไปหมดครับ
เหมือนปีหน้ามีเปอร์เซ็นต์สูงไหมครับพี่ว่าจะได้ไปแบบ
หลายครั้งที่หลายครั้งที่ คือผมหวังว่าเป็นอย่างนั้นครับหลายครั้งตอนต้นปีเนี่ยเราก็หวังว่าเออปีนี้ปีนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรคืบหน้าละ มันก็มีอะไรคืบหน้าจริงๆแต่มันก็คือถ้าเกิดมันยังไม่ชัวร์แล้วมันไม่นั่นจริงๆผู้ใหญ่ก็ยังไม่อยากปล่อยให้ทำจริงๆครับผมก็หวังเหมือนกันว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นผลงานที่ประเทศจีนเหมือนกันครับ
อย่างนี้เรียกได้ว่าเตรียมเตรียมแผน go inter เลยหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับผมผมว่า สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าประเทศไทยคือนี่คือบ้านของเราครับแล้วก็เราเกิดมาที่นี่แฟนเพลงของเราก็อยู่ที่นี่เราเริ่มต้นอาชีพของเราเราเริ่มต้นการเป็นศิลปินกันที่นี่ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำควบคู่กันไปตลอดไม่มีการทิ้งไม่มีไม่มีการทิ้งที่นี่แล้วไปที่ไหนครับเราต้องเป็นศิลปินที่เบสและเป็นศิลปินคนไทยครับ
ไปถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างนะคะเรื่องของหัวใจคุณโตก็ยังคงเอ่อเรียกว่าคืบหน้าไปได้เรื่อยๆนะคะกับผู้ประกาศข่าวคุณไบรท์นะคะพิชยทันนั่นเองก็
ค่ะ อืม
พูดถึงการพูดคุยเรื่องอนาคตกันบ้างแล้วนะตอนนี้แต่ก็ไม่รีบเพราะว่าต่างคนต่างทำงานแต่ก็ยังมีเวลาที่จะดูแลห่วงใยกันเสมอนะคะ
ค่ะก็แยกแยะกันได้อย่างชัดเจนนะคะก็เป็นกำลังใจให้เพราะหลายคนนี่ก็แอบลุ้นกันอยู่นะคะอื่ม
อื ม ใช โอ้ยไบรท์ก็ออกอ่านข่าวแทบทุกวัน
ใช่ค่ะส่วนคุณโตก็มีคอนเสิร์ตเกือบทุกวันเช่นเดียวกันนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ